หน้ากันนะฮะ
ท่านครับเอาน้ำดื่มมาแล้วครับบริจาคนะครับเรามาจดชื่อนิดนึงขอความกรุณานะครับท่านนะครับ
ฟังนะครับ
เนี่ยคนไทยเราไม่ทิ้งกันนะครับ
กราบหลวงพ่อโตกันบ้าง
ครับ
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อโตบ้านเรานะฮะ
คนละเล็กคนละน้อยนะครับเราก็เป็นสิ่งอันเดียวอันใหญ่ขึ้นนะครับนะฮะเราอย่าไปคิดว่าเราอยู่คนเดียวได้เราอยู่ไม่ได้นะครับเราต้องรวมพลังให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวอันใหญ่ที่สุดนะครับนาวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆนะครับที่เอาน้ำดื่มมาช่วยนะครับนะขอให้ท่านมาร่วม ลงชื่อหน่อยนะครับเพื่อความบริสุทธิ์ใจทุกท่านนะครับนะฮะ
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ขอให้ลูกนี้โชคดีเรื่อยไป เรื่องลายอย่าผ่านพวกมันอย่าสอนขอให้พ้นภัยกราบหลวงปู่ให้ปัดเป่าสักครั้ง กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี
ขอบคุณมากครับพี่ลงชื่อนิดนึงนะเรา
ขอให้ปู่นี้ท่านมีเมตตา เสกให้คนหลงรักใคร ด้วยใจศรัทธา ปู่ช่วยเมตตาลูกนี้ สักคน ปุต ตากาโม และเพ ปุตังชีวิตลูกยังมีเรื่องสับสนธนากาโมและเพทนังโลกยังดิ้นรนช่วยบันดาลดลให้พ้นปลอดภัย กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ขอพรปู่นี้ช่วยบันดาลให้ สมหวังทุกเรื่องอย่าเครื่องอย่ามองสมปองโดยหวังตั้งใจจากคำอวยชัยขอ สมเด็จโต ขอให้สมหวังทุกท่านเลยวันนี้เราทำบุญร่วมกัน
ครับผม
เพื่อช่วยภาคอีสานกันขอให้ทุกท่านได้บุญกลับไป
ครับ นี่แหละครับ
จากพรหลวงพ่อโตนะฮะ
สมเด็จโตพรหมรังสี
นะท่านเดินทางมาแล้วครับนะขอความกรุณาทุกท่านนะครับเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับนะเพื่อช่วยเหลือผู้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมนะครับนะในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะนำไปมอบนะครับโดยพระครูสิทธิพัฒนคุณนะครับเจ้าวาดวัดพับนะครับนะฮะวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีส่วนร่วมนะครับนะฮะ
ปุต ตากาโละเพ ปุตังชีวิตลูกยังมีเรื่อง สับสนธนากาโม และเพทนัง ลูกยังดิ้นรนช่วยบันดาลดลให้พ้นปลอดภัย กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ขอพรปู่นี้บันดาลดลให้ ผู้ฟังทุกเรื่องอย่าเคืองอย่ามองสมปองด้วยหวังตั้งใจ จากคำอวยชัย สมเด็จโต
พวกเราอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ เราสามทุ่มนะครับนะเรามีไฟต้องขอบคุณนะครับ สมศักดิ์ซาวนะครับ เอาเอาแสงสีเสียงมาติดบริการให้นะครับนะฮะวันนี้เราอย่าเลิกหนีกันไปไหนนะครับนะฮะ
วันนี้